GOOJODOQ เขาสนอง need ให้ทุกคนแล้วนะ ราคาถูกสินค้ามีแบรนด์และมาตรฐานมอกเพื่อความปลอดภัย Power Bank Module Charger จาก GOOJODOQ ครับ และแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์อีก สองก้อน มาดูวิธีการใช้งาน ข้างบนขั้วบวกข้างล่างขั้วลบ สัญลักษณ์ที่แบตเตอรี่มีให้ขั้วบวกใส่เข้าไป ปิดปุ่ม power อยู่ตรงนี้กดปุ๊บไฟแสดงสถานะชาร์จไว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ชาร์จอะไรได้บ้างมาดู เลื่อนปุ่มตรงนี้ขึ้นแจ็ค Type C จะโผล่ขึ้นมา ชาร์จ Oppo ห้าสิบห้า วัตต์ ขึ้นโวลต์และชาร์จกับ
ครับ
Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus สามสิบสาม วัตต์ ขึ้น fast charge ด้วยอ่ะ โอ้โหโคตรแจ๋วเลย และถ้าชาร์จกับ เอส ยี่สิบสอง Ultra ขึ้น fast charge อีกอะชาร์จ สิบหก Pro Max พอแล้วไหมรู้สึกตอนนี้มันจะทำงานเกินค่าตัวนะเนี่ย ถ้าใครไม่อยากใช้แจ็ค Type C ตัวนี้พับเก็บใช้ตรงนี้แทนได้ เนี่ย เสียบชาร์จแบบเนี้ยใช้งานได้เลย ส่วนที่ใครถามว่าถ่านหมดจะทำยังไงก็ชาร์จที่ตัวมันเองเนี่ยแหละครับ ตรงพอร์ต Type C ตรงเนี้ยเป็นทั้ง in ทั้ง out ใช้หัวชาร์จปกติชาร์จไปเลยครับ เหมือน power bank ทั่วไปอ่ะ
แต่เท่กว่าครับผม
เป็นไง ถูกใจกันบ้างไหม กิเลสดับด้วยการซื้อ